หลังจากทีมชาตินอร์เวย์นะครับโชว์ฟอร์มแบบร้อนแรงเกินห้ามใจด้วยการถล่มเอาชนะเอสโตเนียไป 4-1 หลังถล่มอดีตแชมป์โลกอย่างอิตาลีไป 4-1 นะครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมกับการตีตั๋วผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกในรอบ 28 ปี ซึ่งพวกเขาครับใช้วิธีการอย่างไรทำไมถึงสร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จ เพราะไม่ใช่มีเพียงแค่เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์หรือว่ามาร์ติน โอเดกาเท่านั้นนะครับแต่ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่หลายคนนี่อาจจะยังไม่ทราบเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ขอบสนามหามาแนะจะมาเล่าให้ฟังกันครับ
อาราบัสสปีดผสมผสานกาแฟ 2 สายพันธุ์อาราบิก้า โรบัสต้า หอม เข้ม ท้าให้ลอง
นักเตะชุดนี้เนี่ยหลายคนยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำนะครับในตอนที่นอร์เวย์ชนะบราซิลไป 2-1 ในศึกฟุตบอลโลกปี 1998 ที่เมืองมาร์เซยโดยทางสตาเลโซบาเคนครับผู้จัดการทีมคนปัจจุบันซึ่งตอนนั้นรับบทเป็นกองกลางรู้ดีว่าการพาทีมชาติไปฟุตบอลโลกเนี่ยมันยากมากและมันมีความหมายมากแค่ไหนดังนั้นครับโซบาเคนเนี่ยจึงได้สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้กับนอร์เวย์ชุดนี้โซบาเคนนะครับเล่าว่าฟุตบอลเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะมากตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นนักเตะแต่ทีมชุดนี้ก็มีแรงผลักดันและสปิริตแบบเดียวกับพวกเราทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอเวลามารวมกันที่ทีมชาติทุกคนเชื่อในโปรเจกต์ของทีมนี้และอยากทำเพื่อกันและกันคุณจะพูดถึงเรื่องแท็กติกในสนามได้เป็นชั่วโมงแต่ทั้งหมดนี้มันไม่มีความหมายเลยถ้าคุณสร้างสปิริตทีมไม่ได้จากทีมที่เคยถูกล้อว่าทำอะไรก็ซับซ้อนเกินไปไม่ได้เรื่องคงไม่ได้ไปเล่นรายการใหญ่แล้วล่ะแต่ตอนนี้ครับทีมของโซบัคเคนเนี่ยกลับเต็มไปด้วยการควบคุมอารมณ์ที่ยอดเยี่ยมความมั่นใจและการมองไปข้างหน้าอย่างเชื่อมั่นพร้อมสำหรับการเดินทางไปเวิลด์คัพในปี 2026 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแคนาดาและเม็กซิโกที่เป็นเจ้าภาพในปีหน้านี่คือนอร์เวย์ครับที่มีทั้งโค้ชที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคนิคแบบละเอียดยิบเลี้ยงเชื่อมโยงทางอารมณ์ภายในทีมด้วยแต่มีตัวเลขมายืนยันเรื่องนี้นะครับระดับการ pressing การแย่งบอลในพื้นที่สุดท้ายค่า XG แต่ก็ยังมีอะไรบางอย่างนะครับที่จับต้องไม่ได้อยู่ในทีมนี้ซึ่งมันคือความรู้สึกที่ว่าพวกเขากำลังเขียนปฐมบทในเรื่องราวใหม่ๆโซบาเคนครับสร้างวัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยมมากๆให้กับทีมชุดนี้พวกเขาผ่านแรงวิจารณ์มามากมายและทำให้พวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นยืนหยัดดื้อรั้นในตัวของเขาเองในการสร้างระบบและสไตล์ซึ่งนี่นะครับคือคำยกย่องของเอริกทอสเวตอดีตผู้รักษาประตูทีมชาตินอร์เวย์และท็อตแนมฮอสเปอร์ได้กล่าวเอาไว้และตอนนี้นะครับนอร์เวย์กลายเป็นหนึ่งทีมที่ดีที่สุดในยุโรปไปแล้วการเปลี่ยนแปลงของนอร์เวย์นะครับเริ่มขึ้นจากศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อปีที่แล้วจากทีมที่หายหน้าหายตาจากเวทีนานาชาติไปนานตั้งแต่เข้ารอบยูโรปี 2000 อีกทั้งเดือนตุลาคมปี 2024 ครับเคยโดนออสเตรียถล่มแบบยับเยินไป 1-5 ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำทุกข้อวิจารณ์นะครับว่าทีมนี้เนี่ยไร้เดียงสาและไม่ได้เรื่องเลยแต่พวกเขาครับกลับมารวมพลังกันอีกครั้งใน2นัดสุดท้ายจนแซงหน้าคว้าแชมป์กลุ่มและได้เลื่อนชั้นไปลีก A ตอนนั้นแหละครับรู้สึกได้เลยว่ามีอะไรใหม่เกิดขึ้นมันอาจจะแค่เนชั่นลีกและรางวัลก็แค่ได้เลื่อนชั้นแต่สำหรับนอร์เวย์มันมีความหมายมากๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในรอบหลายปีที่นอร์เวย์รู้สึกว่าเป็นผู้ชนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่กี่สัปดาห์โซบัคเคนยังโดนด่าว่าทำทีมไม่ได้เรื่องมีคนเรียกร้องให้ปลดเขาด้วยซ้ำจากคืนวันนั้นครับทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนอร์เวย์ชนะ 11 นัดติดต่อกันในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการรวมไปถึงถล่มอิตาลีไป 3-0 ในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกไล่ยำอิสราเอลไป 5-0 และเกมที่โชว์ความเหนือนะครับด้วยการถล่มมอนโตวาไป 11-1 ย้อนกลับไปในเกมกับอิสราเอลนะครับยิ่งตอกย้ำว่านอร์เวย์คือของจริงเพราะว่าหลังจบเกมเนี่ยโค้ชอิสราเอลอย่างรานเบนซิโมนถึงกับพูดว่าผมเชื่อว่านอร์เวย์เนี่ยคือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปอยู่ในเลเวลเดียวกับสเปนซึ่งตอนนั้นนะครับคำพูดของโค้ชอิสราเอลเนี่ยพูดแบบไม่มีแววล้อเล่นเลยสถิติต่างๆนะครับก็หนุนหลังว่านี่คือความจริงนอร์เวย์นะครับยิงประตูได้มากที่สุดในยุโรปก็คือ37ประตูแอสซิสต์มากที่สุดนะครับ29ครั้ง XG รวมกันนะครับสูงสุดถึง 24.70 ครั้งเสียแค่5ประตูใน8เกมสุดติ่งกระดิ่งแมวทั้งเกมรับและเกมรุกเลยครับโซบัคเคนนะครับซึ่งจะอายุครบ 57 ปีไม่ปิดบังความภาคภูมิใจด้วยการบอกเคล็ดลับว่าเขาค่อยๆสร้างนอร์เวย์ขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้นกุญแจสำคัญก็คือผมได้ทำงานกับทีมบ่อยๆรู้สึกสบายใจมากขึ้นกับสไตล์การเล่นที่ผมอยากให้พวกเขาทำบางทีเนี่ยผมอาจจะตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไปในช่วงแรกแต่เมื่อดูทรัพยากรที่เรามีแล้วทั้งตัวหลักและนักเตะรุ่นใหม่เราต้องเล่นให้กล้ากว่านี้เราต้องเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่แม้เราจะเจอกับทีมใหญ่ก็ตามเพราะว่าทีมนี้ไม่ต้องกลัวใครอีกต่อไปและนอกจากเทคนิคของโซบัคเคนแล้วนะครับหลายสิ่งที่เกิดขึ้นกับนอร์เวย์ก็มาประทุพร้อมๆกันหมดมาร์ตินโอเดการ์ดยกระดับแม่ทัพที่วาดลวดลายเหมือนกับวาทยากรลูกหนังอันโตนิโอนูซ่าครับแม้จะฟอร์มแกว่งกับสโมสรไลป์ซิกแต่กับทีมชาติเล่นเหมือนปีศาจยังไงอย่างนั้นและเมื่อคุณมีเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ที่มีค่าเฉลี่ยการยิงประตูมากกว่าจำนวนนัดที่ลงสนามมันโหดเหี้ยมเหนือมนุษย์แบบไม่มีใครทำได้แบบนี้มาก่อนหนึ่งในเกมที่สำคัญที่สุดนะครับคือเกมกับอิตาลีในเดือนมิถุนายนหลายคนมันแค่คิดว่าอิตาลีเนี่ยจะฉีกจุดอ่อนของนอร์เวย์ออกมาให้เห็นเป็นชิ้นๆเพราะว่าพวกเขาก็อยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่แถมอดไปเวิลด์คัพ2ครั้งล่าสุดแต่กลับกลายเป็นนอร์เวย์ครับที่แสดงบทเรียนทางเทคนิคให้ทั่วโลกได้เห็นโซบาเคนนะครับบอกว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดจากเกมอิตาลีเนี่ยแม้ว่าสื่อจะพูดถึงครึ่งแรกที่เรานำ 3-0 แต่ครึ่งหลังเราทำไม่ดีมากๆเราใช้เทคนิคป้องกันเกมรับด้วยการครองบอลเราเก็บบอลไว้หมุนไปเรื่อยๆแล้วพักเอาไว้ทำให้อิตาลีต้องวิ่งไล่และเสียพลังงานไปเยอะมากๆในขณะที่เราประหยัดแรงไว้เพื่อโจมตีตอนมีจังหวะและนี่คือสิ่งที่ทีมชาตินอร์เวย์ไม่เคยทำได้มาก่อนความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับไม่ได้เกิดจากแค่ฮาแลนด์หรือว่าโอเดการ์ดแต่เพราะว่าโครงสร้างของทีมชุดนี้ไม่ได้บุกมากขึ้นแต่บุกฉลาดมากขึ้นนั่นเองโซบัคเคนนะครับใช้ระบบ 4-3-3 กับ 4-2-3-1 ที่มีความยืดหยุ่นกลายเป็น pressing diamond ในจังหวะไล่บอลสร้างจังหวะหมุนบอลเพื่อล่อคู่แข่งให้ขึ้นมาบีบแล้วสวนกลับทันทีเขาบอกเองเลยนะครับว่าการใช้เกมรับในยุคที่หลายทีมเนี่ยเน้นประกบตัวต่อตัวคือข้อได้เปรียบคู่เซนเตอร์อย่างคริสโตเฟอร์อาเยอร์ครับและทอร์เบิร์นเฮเกมกลายเป็นแกนนำหลักที่น่าเซอร์ไพรส์แดนกลางก็สำคัญครับแซนเดอร์เบิร์กกลับมาฟอร์มดีที่ฟูลแลมเล่นด้วยความเชื่อมั่นที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นโซบาเคนนะครับบอกเพิ่มเติมว่าเบิร์กเนี่ยเคยมีบทบาทเล็กๆตอนอยู่กับเชฟยูไนเต็ดกับเบอร์ลี่แถมยังเจ็บบ่อยแต่ตอนนี้เขาก้าวขึ้นมาเยอะเราปรับบทบาทของเขาให้เหมาะกับจุดเด่นของเขาในเชิงตัวเลขนะครับนอร์เวย์เนี่ยครองสถิติเกี่ยวกับการดวล1ต่อ1และการเลี้ยงผ่านคู่แข่งสูงกว่าทั้งเบลเยียมและสเปนโซบาเคนนะครับยอมรับตรงๆว่าการมีออสการ์บ๊อบและอันโตนิโอนูซ่าทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะพวกเขาคือจอมเลี้ยงกินตัวตัวจริงแต่ทั้งหมดนะครับไม่ได้สั่งให้บุกแบบบ้าบินเพราะ3มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยยังคงช่วยเกมรับได้ดีมากส่วนฮาแลนด์ครับคือกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกและตอนนี้จะไปถล่มประตูบนเวทีฟุตบอลโลกปี 2026 แล้ว 16 ประตูจาก 8 เกมครับค่า XG แค่ 9.86 เท่านั้น ซึ่งนั่นครับมาแสดงให้เห็นถึงความคมแบบไม่มีปราณีใครๆ แต่สิ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับคือการเล่นเพื่อทีม ทั้งการ pressing แบบทุ่มสุดตัว วิ่งเปิดช่องให้โอเดกาและนูซ่าไม่เคยบ่นเวลาบอลเนี่ยไม่มาถึงตัว ซึ่งทอสเวนะครับบอกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้นอร์เวย์สมบูรณ์แบบที่สุด โซบัคเคนเนี่ยคือคนที่ทั้งอ่านเกมขาดและบริหารคนเก่ง โซบัคเคนเป็นคนที่พูดตรงๆ ไม่มีอ้อมค้อม มีครั้งหนึ่งเคยตะโกนด่าออสการ์บ๊อบกลางสนาม แต่เขาเนี่ยทำแบบนั้นได้เพราะนักเตะรู้ดีว่าโซบัคเคนคือคนที่จริงใจและทำเพื่อลูกทีม แล้วถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับโซบัคเคนโซบัคเคนนะครับตอบทันทีว่ามันคือระยะห่าง มันไม่ใช่แค่คำสวยหรูนะครับแต่มันคือระยะห่างของลายแนวรับ ระหว่างผู้เล่น ระหว่างผู้ถือบอลกับตัวเลือก นี่นะครับคือสิ่งที่ทำให้โอเดการ์ดเนี่ยเห็นช่องที่คนอื่นมองไม่เห็น และส่งผลให้ฮาแลนด์วิ่งทะลุลายได้แบบมองตาก็รู้ใจ ส่วนกองหลังนะครับไม่ต้องถอยลึกลงไปแบบในอดีต บทบาทความเป็นผู้นำเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับเป็นกัปตันทีมอาร์เซนอลฮาแลนด์เป็นผู้นำในแนวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้เบิร์กและซอลอสครับก็เป็นผู้นำในสโมสร ทุกอย่างนะครับมันลงตัวเหมือนกับกาแฟอาราบัสสปีดหอมเข้มในรูปแบบกระป๋องที่เป็นการผสมผสานกาแฟ 2 สายพันธุ์อย่างอาราบิก้าบวกกับโรบัสต้าเรียกได้ว่าชงมาให้พร้อมดื่มเลยครับโซบัคเคนนะครับบอกว่าเราแบ่งบทบาทผู้นำกันในทีม ทุกคนเข้าใจว่าการสร้างวัฒนธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากทั้งกลุ่ม แม้สื่อนะครับจะรุมแต่ฮาแลนด์แต่เขาก็อ่อนน้อม และเป็นที่รักในทีม อีกทั้งโค้ชเนี่ยยังช่วยรักษาสมดุลด้วย การให้พักเวลาจำเป็นเพื่อไม่ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้กังวลว่าทีมชาติโหมใช้งานเขาหนักเกินไป หลังเข้ารอบครับใบหน้าของโซบัคเคนเนี่ยยังคงนิ่งๆ แต่ข้างในเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจชายที่หลายคนนะครับเคยมองว่าหมกมุ่นกับระบบมากเกินไป จนไม่น่าจะสำเร็จในฟุตบอลทีมชาติ ที่มีเวลาซ้อมน้อยนิดเดียว แต่ตอนนี้ครับเขาคือคนที่สร้างทีมด้วยความแข็งแกร่งด้วยระบบและสปิริตไปพร้อมกัน เพราะว่านี่เนี่ยมันคือเรื่องที่ต้องใช้เวลามากกว่า 27 ปี กว่าจะกลับมาถึงตรงนี้ได้โซบัคเคนนะครับบอกว่าสิ่งที่รู้สึกก็คือโล่งใจ ตอนจับฉลากเนี่ยผมแทบมั่นใจว่าอิตาลีจะเข้ารอบ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นพวกเรา ผมภูมิใจมาก ผมตั้งมาตรฐานไว้สูง แล้วนักเตะก็ตอบแทนผมอย่างยอดเยี่ยม พวกเขาทำงานได้วิเศษมากๆ ผมไม่คิดว่าจะมีคืนที่งดงามกว่านี้ในชีวิต มันแทบจะเหนือจริง มันเป็นช่วงเวลาที่หนักมาก เราอยู่กับแรงกดดันแบบนี้มาโดยตลอด ไม่ใช่แค่ชนะอิตาลีในเกมแรก แต่ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย การซ้อมการประชุมแท็กติก การรวมกันอยู่ ทุกอย่างมีความเสี่ยงทั้งนั้น ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกโล่งใจมาก และผมคิดว่าจะยิ่งมีความสุขขึ้นไปเรื่อยๆ และไปรอดูกันนะครับว่าทีมชาตินอร์เวย์ของโซบัคเคนเนี่ยจะไปได้ไกลมากแค่ไหนในศึกฟุตบอลโลกปี 2026 และเพื่อนๆเลยครับอยากเห็นทีมชาตินอร์เวย์ไปไกลแค่ไหนลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ
อาราบัสสปีดผสมผสานกาแฟ 2 สายพันธุ์อาราบิก้า โรบัสต้า หอม เข้ม ท้าให้ลอง